สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายค่ะ มาเลยค่ะ เอานำมาฝากคุณพ่อคุณแม่ก่อนนอนค่ะ มาเบิ่งกันเลยค่ะ เลขล็อกพ่อพงค่ะ ก็บ่ได้เอามาเสนอหลายงวดเลยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเลขล็อกเพิ่นบ่เข้า งวดนี้เพิ่นก็เลยให้มาใหม่ค่ะ ก็เลยเอามาแนมเบิ่งมาเปรียบเทียบเบิ่งให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ ล็อกเพิ่นมี16ตัวค่ะ ค่ะ เลขล็อกเพิ่นค่ะ หลัก 6ก็จะมี 64 60 63 65 หลัก 7ก็จะมี 74 70 73 75 หลัก 9มี 90 94 95 96 หลัก 8ก็มี 80 83 84 85 ค่ะ คุณพ่อคุณแม่เฮาพิจารณาเบิ่งกันเด้อค่ะ เอามาฝากคุณพ่อคุณแม่เบิ่ง เพิ่นก็บ่มาโดนแล้วเนาะ เลขล็อกของอันพ่อพงค่ะ ค่ะ งวดนี้เพิ่นก็เลยเอ็ดมาลองเบิ่งว่าจะเข้าบ่ เลข16คู่นี่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่เฮาไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ไปแนมเบิ่งค่ะ เอาไปเปรียบเทียบเบิ่งหลายๆแนวทางก็ได้ค่ะ พ่อคุณแม่เฮาไตร่ตรองเบิ่งพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ เอามาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาก่อนนอนค่ะ ไปพิจารณาเบิ่งเปรียบเทียบเบิ่งหลายแนวทางหลายสำนักเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ว่าจะมาตรงกันบ่แต่ละแนวทางเนาะค่ะเนาะ เอามาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาท่านผู้ชม FC ทั้งหลายค่ะ ค่ะ ต่อไปค่ะ ค่ะ ต่อไปเลยค่ะ มาเปรียบเทียบกันหลายๆแนวทางเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ให้คุณพ่อคุณแม่เฮาได้เบิ่งกัน FC ส่งให้วิ่ง 5ค่ะ เพิ่นวิ่ง 5เด้อค่ะ เพิ่นวิ่ง 5คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ค่ะ ก็จะมี 51 57 59แต่เพิ่นบ่ได้เน้นให้เนาะค่ะเนาะ คุณพ่อคุณแม่เฮาค่ะ เพิ่นบ่ได้เน้นให้ค่ะ เพิ่นเอามาให้ เพิ่นให้วิ่ง 5ค่ะ ค่ะ ตรงใจท่านผู้ชมบ่ คุณพ่อคุณแม่เฮาบ่คะ ค่ะ ก็ตรงใจก็จัดกระจวดเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมทั้งหลาย FC ทั้งหลายคุณพ่อคุณแม่เฮาค่ะ ค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านค่ะ ชอบก็กดไลค์ถูกใจกดแชร์ให้แน่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งนำเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมทั้งหลาย คุณพ่อคุณแม่เฮาวันนี้เอาแนวทางมาวางคุณพ่อคุณแม่เฮาค่ะ ค่ะมื้ออื่นก็จะมีโค้งสุดท้ายค่ะ ค่ะ สายด่วนค่ะ เอาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาค่ะ ค่ะ ยังพ่อทุนกับพ่อพะเยาเพิ่นยังบ่มาค่ะ สงสัยเพิ่นจะมาโค้งสุดท้ายแล้วมั้งมื้ออื่นนี่เนาะค่ะ เพิ่นมาก็สินำมาวางให้พ่อคุณแม่เฮาได้เบิ่งได้ชมกันคือเก่านั่นล่ะค่ะว่าไปเป็นแนวทางเปรียบเทียบเบิ่งหลายๆสำนักหลายๆแนวทางเนาะค่ะเนาะค่ะ เอาถ้าไผมาก่อนก็ลงก่อนเลยค่ะเนาะ มาช้าลงช้ามาเร็วก็ลงเร็วค่ะ มาปุ๊บลงปั๊บเก็บไปพ่อคุณแม่เฮา ค่ะ แต่บ่เก็บไว้เลยให้คุณพ่อคุณแม่เฮาไปเบิ่งไปชมกันเนาะค่ะเนาะค่ะ เด่นบนล่าง6กับ5 61 65 68 69ค่ะ50 54 58 59ค่ะ ย่านเลขมาหาอยู่เด้อคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ท่านผู้ชมทั้งหลายค่ะ ค่ะย่านมาหาอยู่ดอกค่ะ หาต้องมีล่ะมื้ออื่นนี่หาต้องมีให้เห็นเนาะค่ะเนาะค่ะ จั่งใดก็หาแน่นอนเนาะค่ะเนาะค่ะ เอาพิจารณาเบิ่งค่ะให้คุณพ่อคุณแม่เฮาเปรียบเทียบหลายๆสำนักเบิ่งค่ะ ไปจับจองสลากลอตเตอรี่ไว้ค่ะมื้ออื่นก็เป็นมื้อ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเลยเนาะค่ะเนาะค่ะ ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันได้เฮา พิจารณากันเบิ่งค่ะเปรียบเทียบเบิ่งหลายๆแนวทางหลายๆสำนัก แต่ละสำนักแต่ละแนวทางมาตรงกันบ่ตรงใจคุณพ่อคุณแม่บ่ค่ะก็ตรงใจก็ชอบคู่ใดมักคู่ใดก็จัดเลยค่ะคันเราบ่ชอบที่เพิ่นจับคู่ให้มาเราก็ไปจับเองวิ่งเองเนาะค่ะเนาะคุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ชมทั้งหลายค่ะ ที่วรรณ CHANNEL เอามาวางให้คุณพ่อคุณแม่เฮาค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมทั้งหลายคุณพ่อคุณแม่เฮาแคปหน้าจอไว้แล้วก็ไปพิจารณาเบิ่ง เอาเปรียบเทียบเบิ่งค่ะ เลขล็อกของพ่อพงษ์ก็จะหลายคู่เนี่ยค่ะงวดนี้ค่ะ16คู่เพิ่นเพิ่งเอาออกมาใหม่ค่ะ ค่ะมันเข้าเราก็ตามต่องวดหน้าเนาะค่ะเนาะคุณพ่อคุณแม่เฮาท่านผู้ชมทั้งหลายถ้ามันเข้าเราก็ตามต่องวดหน้าค่ะ งวดต่อไปค่ะค่ะคันบ่เข้าแล้วเราก็คือบ่ตามเนาะแต่ละสำนักค่ะถ้างวดใดสำนักใดหลุดเราก็บ่ตามค่ะตาม สำนักใหม่เนาะค่ะเนาะงวดต่อไปเนาะคุณพ่อคุณแม่ขาท่านผู้ชมทั้งหลายค่ะค่ะ ค่ะเอาก็คือสิเห็นกันแล้วเนาะค่ะเนาะคุณพ่อคุณแม่เฮา ได้ตองเบิ่งพิจารณากันเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะแต่ละแนวทางมาตรงใจคุณพ่อคุณแม่บ่ ค่ะตรงใจท่านผู้ชมบ่ ค่ะ เปรียบเทียบหลายๆแนวทางหลายๆสำนักเบิ่งค่ะ ค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่เฮาพิจารณากันเบิ่งเนาะค่ะเนาะเปรียบเทียบกันเบิ่งหลายๆแนวทางหลายๆสำนักค่ะ ว่าเพิ่นมาตรง ใจคุณพ่อคุณแม่บ่ตรงใจท่านผู้ชมบ่คะค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำเด้อท่านผู้ชมทั้งหลายคุณพ่อคุณแม่เฮา ค่ะ FC ทั้งหลายค่ะ ฝากด้วยค่ะ ก็เอามาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮา ค่ะก่อนนอนเนาะค่ะเนาะเอาไปไต่ตองเบิ่งมื้อนี้ค่ะ ว่ามันจะมาตัวใดงวดใดมาคือกันบ่ค่ะ ค่ะ ก็ ฝากเลขอาจารย์โยในเด้อค่ะค่ะ ก็นำของเพิ่นมาเป็นงวดแรก มาเป็นแนวทางเป็นงวดแรกค่ะ ของอาจารย์โยค่ะ เพิ่นวิ่ง7ล่างเด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ท่านผู้ชมทั้งหลายค่ะ เพิ่นงวดแรกค่ะ ก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็เปรียบเทียบเบิ่งหลายๆแนวทาง หลายสำนักเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ ฝากเลขอาจารย์ชายแดนนำเด้อคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ค่ะเลขอาจารย์ชายแดนค่ะ เพิ่นขายซี่คู่ซี่หางเนาะค่ะเนาะคุณพ่อคุณแม่เฮา ท่านผู้ชมทั้งหลายค่ะเพิ่นให้91 92 94 93เนาะค่ะเนาะค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่เฮาไปไต่ตองเบิ่งค่ะ พิจารณากันเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะเปรียบเทียบเบิ่งหลายๆแนวทางหลายสำนักค่ะ แต่ละสำนักแต่ละแนวทางมาตรงกันบ่ค่ะ ค่ะ ฝากเลขเจฟองเบียร์นำเด้อค่ะ ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะของเจฟองเบียร์ค่ะ ค่ะ เอามา ให้คุณพ่อคุณแม่ เบิ่งย่านลืมค่ะเอามาทบทวนให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ชอบถูกใจก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ค่ะค่ะเอาก็คือที่ เห็นกันแล้วเนาะค่ะเนาะคุณพ่อคุณแม่ค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายค่ะ ค่ะ เอา แคปหน้าจอไว้เลยค่ะแคปหน้าจอไว้ แล้วก็ไปพิจารณาเบิ่งค่ะไปไต่ตองเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะเจอกัน พรุ่งนี้เนาะค่ะเนาะพ่อคุณแม่ค่ะอาจจะมีโค้งสุดท้ายค่ะมื้ออื่นค่ะ ค่ะก็ขอจบคลิปไปแค่นี้ละจ้าสวัสดีค่ะ